มาเบิ่งอ้อยกับมาเบิ่งอีหลี ในปานใดก็ออกมาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เบิ่งอ้อยกับเบิ่งอ้อยอีหลีเด้อมึงเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนบ่ไหวแล้ว ปวดเหี่ยว
อัน โอ้ยมึงก็สั้นรถดีๆนะเบ๊
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เอา
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
มึงจะกูจับยังสิติ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย อ้อยปีนี้ คือลำใหญ่แท้วะ ตั้งแต่ใส่4x100มานี่เนาะ
เป็นไงอีหลีแหละถึงใบก็มีแต่ใบเขียวๆได้นี่ บอกเลยว่า ปีนี้ยอดน้ำหนักเขาขึ้นแน่นอนอ้อย
ใหญ่อีหลีล่ะ
ยังไงโดนี่
อ้อย
พอดีเด้อ
เอออ้อยนั่นล่ะ เฮ้ย
หูยสิแล้วไปไปเฮาเข้ากลับเร็ว ไปไปไปเฮา เข้ากลับ
ใหญ่อีหลีอ้อย มึงว่ากูสิสอนได้บ่
บ่ได้ก็ต้องได้ละเข้า ไป
มันบ่ไปคือเก่า
โอ้ยเจ้าน่ะมันหนักเอาอยู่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 
กูได้อยู่คือเก่าหรอ ไป
อันพี่ เจ้าว่ามันเห็นเอาบ่
หืม
เอ้าเจ้าไปเล่นน้ำทางไหนมา
ตามบทมันบ่เห็น
โอ้บักฮานี่กินยังมานี่
ไม่อยากให้เขาหนูได้กินเงี้ยว ไป เอาสอบปุ๋ยมัน ไปลักสูตรปุ๋ยมัน
ไปโอ้เหม็นเยี่ยวให้
คุ้มเนาะกูเนาะ
บักฮานี่กินยังมานี่
สแต็กได้เหล่าขาวหลบคาเงี้ยว มา เฮ้ย ใส่สูตรหยังอีก ปุ๋ยเคมี4x100 23 5 18ตาดาวเหาะ4x100อีกแล้ว
สูตรเจ้าแม่งแล้ว
เทิงเข่าเทิงมันเทิงอ้อย4x100อย่างเดียว
เจ้าต้องใจเหรอพี่
สำพ่อมันงามลื่นกูสุแนวละ
จัด
ไป
ไป
ปีนี้จัด4x100อย่างเดียวเฮ้ย โอ้ย เงียบเงียว
งาม งามอีหลี
ข้าวงามเพราะปุ๋ยดีแร่ดี4x100ตาดาวเหาะลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตดินดีกลับมาเด้ออายเด้อ